ประกันสำคัญมากทุกคนจะเห็นความสำคัญของประกันก็ตอนเข้าโรงพยาบาล ถ้าที่โอบอกก็ใช่นะ แต่ทุกคนรู้ไหมว่า ตอนเข้าโรงพยาบาลแล้วไม่สามารถซื้อประกันได้นะคะ ประกันเป็นสินค้าชิ้นเดียวนะคะ ที่ไม่สามารถซื้อได้ตอนที่คุณจะใช้ คุณต้องซื้อก่อนที่มันจะใช้ไง เพราะมันมีระยะเวลารอคอยไงคะ มันไม่สามารถซื้อแล้วมันใช้ได้เลยนะคะ มันไม่ได้เป็นแบบนั้น มันไม่เหมือนประกันรถนะ ถ้าใครจะซื้อให้ซื้อก่อนนะคะ เวลาเราป่วยเจ็บป่วยขึ้นมานะคะ เขาจะต้องสืบประวัติกลับไปว่าเราเคยเป็นโรคที่เป็นมาก่อนการทำประกันหรือไม่ ถ้าสมมุติว่าคุณเป็นโรคที่เป็นมาก่อนการทำประกัน แล้วคุณปิดบังซ่อนเร้นเขาจะไม่คุ้มครองคุณนะ หรือไม่ก็คุ้มครองแล้วเพิ่มเบี้ย หรือว่าไม่รับเลยก็มีนะ ซื้อได้แต่ทุนชีวิตก็มีนะคะ เพราะฉะนั้นเราควรทำก่อนที่เราจะป่วยถูกต้องปะคะ ประกันมีไม่ได้ใช้ยังดีกว่าจำเป็นต้องใช้แล้วไม่มีนะคะ เผื่อใครยังไม่มีเนาะฝากไว้